นักชกไทยเดินครับเดินเต็มกำลังแล้วก็ตอนนี้ขวางขวางแล้วเสียบอีกทีครับนี่ครับโอ้โหโกงตึงๆสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับเป็นคิวของโชคชัย พราน 26 นักชกไทยหุ่นสูงยาวครับที่ไฟนี้ครับเจอกับนักชกกำปั้นหนักเจ้าของฉายาลูกระเบิดแห่งพนมเปญเมียนซกกา ติดตามรับชมกันครับนักชกเขมรมั่นใจอย่างแรงครับถ้าโชคชัยโดนสักดอกต้องหงายท้องปางงางอย่างไม่ต้องสงสัย และอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่ 28 กรกฎาคมปี 2019 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2562 ที่กัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับโชคชัย พราน 26 ครับเจอกับเหมียนซกกรานักชกกัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัด 67 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ รายการนี้แหมย้อนยุคหน่อยนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่จัดนะเขมรเนี่ยเขาไม่จัดนะไม่รู้ทำไมไม่จัดชายแดนปิดนะเดี๋ยวมันกลับมาจัดเมื่อไหร่เดี๋ยวเอามาให้ดูทีตอนนี้ดูเทปเก่าไปก่อนนะพี่น้องนะบองบอง ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับโชคชัย พราน 26 ครับนักชกไทยมุมน้ำเงิน32 ปีในตอนนั้นนะครับสูง180 เซนติเมตร เหมียนซกกรานักชกกัมพูชาครับปัจจุบันอายุ 28 ปีสูง170 เซนติเมตรนะครับเหมียนซกกานี่เจ้าของฉายาลูกระเบิดแห่งพนมเปญครับ เซียนมวยเขมรบอกว่าหมัดหนักมากโอ้โหต่อยนี่ต่อยงัวตายต่อยกูปีล้ม เรียกว่าต่อยปุ๊บนี่ถ้าโดนนี่ รับประกันว่ารู้เรื่องอ่ะเป้งเฮงอ่ะ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยดึงหลบไปหน่อยนึงครับเพราะว่าทางด้านของซกกากรรมการเตือนบอกออกอาวุธกันหน่อยนะบองนะ จ้างมาชกมวยนะ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยดึงหลบไปครับ พยายามจะเน้นไปที่การเตะเจาะยางช่วงล่างครับขวางขวางบิดขวางขวางแล้วขวางแล้วยังไม่แหมยังไม่มีช่องเสียบยังไม่มีช่องเสียบจะเสียบกรรมการแยกซะก่อนครับ อ่ะลุยกันใหม่ท้ายเกมท้ายยกแล้วครับ ค่อยๆขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยโชคชัยครับกระแทกยับไปหนึ่งที ยังนะยังนะยังไม่มีอะไรนะยกแรกนะเจาะยางไปหนึ่งดอกขยับขยับ ขยับเข้าหาครับถีบสกัดครับทางด้านของซกกราถีบไม่ยอมให้ถึงตัว พอดูทรงแล้วนี่แกโอ้จังหวะนี้แม่ทิ้งตัวโอ้โห แม่ไอเราก็เห็นว่าลู่นลงไปกันนึกว่าเรียบร้อยซะแล้วแม่ทิ้งตัวดื้อๆเลยครับแม่เหมียนซกกราครับเหลี่ยมจริงๆอ่ะยกที่สอง ลุยกันต่อครับ แม่เป็นฝ่ายเดินครับขยับเดินครับเหมียนซกกานี่ครับเจาะยางเดี๋ยวชกไทยเดินบ้างเดินบ้างสับด้วยศอก ค้ำแล้วเสียบค้ำแล้วรัดล็อกของคอยล็อกแล้วไงกดคอแล้วแทงไป ขวางแม่กรรมการแยกครับเดี๋ยวลูกเขาตายอ่ะลุยกันต่อ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยครับโชคชัยครับ โชคชัยยังเดินนะขยับเดินไป ยิง 1-2 ครับขวาขึ้นโอ้ยนี่ขวาต้องถอยแล้วครับต้องมีขยับถอย ขวาของซกกานี่เขาบอกว่าหนักจริงๆนะโดนไม่ได้นะโดนปุ๊บนี่หงายท้องปังงางนะตุยนะตุยนะเจาะยางไปครับยิงหมัดขวาครับนี่ครับโอ้ยเข้าผิดเหลี่ยมเข้าผิดเหลี่ยมก็โดนเสียบเข่านี่ครับขวางแล้วเสียบครับโอ้โหนี่แม่เต็มหลังครับเต็มหลังครับโดนหนมน้าไปหนึ่งดอก กรรมการสับครับลุยกันต่อครับ กระแทกยับไปครับจังหวะนี้ ยังเดินครับทางด้านของ นักชกกัมพูชาเป็นฝ่ายเดินบ้างนะครับยิงตัดตาลำตัวไปครับขืนด้วยหมัด ทีบโอ้นี่ครับขวาโอ้ขวาดอกสอง ยิงลำตัว นักชกไทยขวางแล้วนี่ครับเสียบกลางหลังครับโอ้บิดชนิดที่บอกว่าแม่แทบจะไป เรียกว่าเงยหน้าไปคุยแหงนหน้าไปคุยกับคนดูเลยนะครับสำหรับเหมียนซกกรา ลุยกันต่อเหมียนซกกรายังเดินครับสับขาครับแม่เป็นฝ่ายเดินมั้งครับตอนนี้ท้ายเกมแล้วยิงหมัดขวาครับ ขยับยิงโอ้โหตัดลำตัวไปครับดอกนี้ ลัดใต้ปีก หมดยกที่สองครับนี่ครับนี่ครับริงเกอร์ของเรา ลุยกันต่อ ยกที่สามแล้วครับ สาดแข้งไปหนึ่งดอกครับนักชกไทยไม่สนครับนี่ครับโอ้ยดันเข้าเชือกดันเข้าเชือกแล้วเสียบขวางขวางแล้วเสียบ จังหวะนะครับกรรมการต้องเข้าไปแยกครับเดี๋ยวลูกเขาตายนะ เดินกันต่อลุยกันต่อครับ อย่างเดินครับนักชกไทยลื่นเสียหลักเสียหลักใจเย็นๆใจเย็นๆลุยกันต่อครับ เป็นฝ่ายเดินบ้างครับทางด้านของโชคชัยครับหลังจากที่ปลายยกครับให้ทางด้านของซกกาเนี่ยเป็นฝ่ายเดินอุ้ยโดนเต็มกำหลังครับนี่ครับจังหวะนี้ครับโกงตึงๆโกโอขวางขวางคอแทบหักโอ้โห กรรมการแย่งออกมาครับลุยกันต่อครับนักชกไทยโดนเดินเต็มเครื่องแล้วนะถีบนำก่อนพยายามจะสวนด้วยหมัดครับซ้ายขวาโอ้พยายามจะยิงหมัดครับแต่ความแม่นยำต่ำครับเหมือนจรวด BT 21โอ้ดีครับ ผลักล้มไปครับ ความแม่นยำยังต่ำอยู่นะหมัดของทางด้านซกกรานะครับยิงไปอีกทีครับสับด้วยศอกของมาแล้วเสียบโอ้ยนี่ของเราเสียบครับกรรมการต้องแยกครับติดข้างเชือกลุยกันใหม่ครับ เดินครับพยายามจะเดินให้ถึงเนื้อถึงตัวแล้วครับตอนนี้ครับอุ้ยเสียบอีกทีครับเสียบแล้วว่าไงของแล้วพยายามจะ ของหาจังหวะเสียบไปหนึ่งทีครับของแล้วกดแล้วเสียบโอ้โหคีบแล้วตี จังหวะนี้ครับแม่ จังหวะนี้โอ้โหบิดโอ้โหแทบเรียกว่าแทบหลุดเอาไปคุยคนดูเลยครับสำหรับเหมียนซกกาเอาลุยกันต่อครับแม่เกมโมเมนตัมชักจะเป็นของโชคชัยแล้วครับตอนนี้พยายามจะยิงหมัดครับซกกายิงแต่มันค่อมครับอย่างที่บอกครับ BT 21ครับมันความแม่นยำโอ้ยโดนกระดุยแล้วครับตอนนี้โอ้โห มากินหนมน้ำแล้วครับตอนนี้ จังหวะนี้ครับเดินครับ นักชกไทยเดินครับเดินเต็มกำลังแล้วก็ตอนนี้ขวางแล้วเสียบอีกทีครับนี่ครับโอ้ยโกงตึงตึงโกงตึงตึงให้ทางด้านโชคชัยเสียบครับ โอ้โห มาชักเป็นมวยประเทืองครับ ต้องหันข้างหลังสู้แล้วครับเกี่ยวเชือกโอ้โหดูความเก๋าของแกแม่ต้องหันตูดสู้แล้วครับตอนนี้ทางด้านของซกกราครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับแม่เวลายังอีกเยอะครับยังเหลืออีก2ยกครับโอ้โห มันเลี้ยวแรงนี่ชักจะน้อยลงแล้วครับสำหรับเหมียนซกกาครับเดินครับโอ้หมดยกพอดีครับ ยกที่4ครับเรียกว่าความทารุณเนี่ยยังอีกยาวนานครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเกมจะโอ้นี่โกงตึงๆโกงตึงๆแล้วบิดบิดโอ้โหคอแทบหักกรรมการต้องแยกครับเดี๋ยวลูกเขาตาย ลุยกันต่อนายชกไทยยังเดินครับ ตอนนี้นี่ซกกาชกไปชกมาเหมือนต้องหนีตายโอ้โหดูอุ้ยบิดคอแทบหักโอ้โห แม่ ตอนนี้ชกเหมือนหนีตายแล้วครับซกกาตอนนี้ครับพยายามจะออกแข้งครับออกแข้งก็หลุดไปเยอะครับขวางขวางแล้วเสียบเสียบบิดโอ้เรียกว่าตอนนี้ครับขาแข้งอ่อนไปหมดแล้วครับโดนโกงตึงๆไปหลายทีแม่ขาแข้งมันก็ต้องอ่อนครับ ขยับเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้โอ้ยิงหมัดครับแม่ยิงเข้าเป้าแต่เริ่มเบาโอ้ดูเอานวมอุดจมูกแล้วดันเข้าเชือกโอ้โหความเก๋าของนักชกไทยโอ้โห กรรมการลากมากลางเวทีครับยังเดินครับถีบถีบเสร็จปุ๊บขวางเสียบโอ้โหนี่คารวะคุกเข่าแทบเท้าแม่ชักไม่อยากจะลุกครับตูดชักหนักครับซกกาตูดชักหนัก ขวางขวางแล้วเสียบไปครับโอ้กลางหลังครับทิ้งตัวเลยครับตอนนี้ โอ้โหขาแข้งชักไม่มีเรี่ยวแรงเลยครับตอนนี้ครับสำหรับเหมียนซกกาครับมาดูครับว่ารอดที่นี่จะตายโรงพยาบาลหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูครับเสียบอีกทีครับเป็นชุดขวางขวางขวางแล้วนี่ครับโอ้โหโดนโกงตึงๆโดนโกงตึงๆไปโอ้ที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่แม่นับไม่ถ้วนตอนนี้ครับยังเดินครับนักชกไทยสับด้วยศอกครับหวังว่าจะสกัดแต่เรียบร้อยครับผลักเข้าเชือกโอ้ท่าลงคลาสสิกจริงๆกรรมการนับเลยครับโอ้โหนับโอ้นี่ใช้เชือกเป็นที่พักพิง ใช้เชือกเป็นที่พักพิงครับนับเรื่อยๆมองดูตาว่าไงบองว่าไงว่าไงอ้าวว่ายังไงเรียบร้อยครับพอเดียวกว่าเดี๋ยวลูกเขาตายจบครับจบ โอ้โห นี่สกัดด้วยศอกครับแต่มันเบาแล้วครับตอนนี้ครับนี่โอ้โหนี่โดนผลักโอ้ท่าลงคลาสสิกจริงๆครับ แล้วก็เรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับโชคชัย พราน 26ครับเป็นฝ่ายไล่บอมเข่าครับเอาชนะน็อกนักชกกัมพูชาไปนะครับในยกที่4เท่านั้นเองงานนี้ครับบอกเลยครับว่าหวานเตาะจริงๆ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ